สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทบทวนสูตรหวยไทยชมกันนะครับว่ามีสูตรไหนที่เข้ามาหลุดบ้าง เริ่มจากเลขล่างก่อนเลยนะครับ บนออก2 2 1ล่างออก38วันนี้ก็แตกข้างล่างนะครับ38ตรงๆชุดวัดดวง ดูว่าสูตรไหนเข้ามั่ง สูตรแต้มสูตรที่1แต้ม ออก38ล่างออก38บวก3บวก8ได้1แต้ม1แต้ม1มี6สูตร หลุดอยู่2สูตรนี้ นอกนั้นก็เข้าหมด แต่เด่นเข้า3กับ8แต้มหลุดแต่เด่นเข้า มันจึงไม่มีในที่แต้มที่จับไว้นะครับ หมดไปให้เป็นไรแต่สรุปเข้า สูตรไม่เด่นล่างอ้าว ไม่เด่นเสือกมา งวดที่แล้วก็เข้ามาในวันนี้ ไม่เข้านะครับ โต๊ดล่าง อ้าว38โต๊ดล่างเข้า3กับ8นะครับ38แต้มไม่เข้าแต่เด่นเข้าทั้งสองสูตรนั่นเอง38เราจึงคัดออกมาได้ ตัวล่าง A ก็ ถูกนะครับ ตัวล่างสูตร B 38เข้าสูตรนี้สูตรนี้ สูตรนี้หลุดเข้าสูตรนี้ มันจึงได้3ตัวเดียว ถูก2สูตรหลุด1สูตรมันก็เลยจับหลุดนั่นเอง นี่จึงถูก นี่จึงผิดนั่นเอง38วันนี้สูตรโต๊ด C 38เข้า1สูตรหลุด1สูตร นี่38ก็ใช้สูตรที่เข้าแล้วมาจับงวดต่อไปนะครับ <coughs> ที่หลุดก็พักงานไว้ก่อน ล่างตรงสูตร A สูตรตรงนี่น่าจะเข้าหมดทุกสูตรนะสูตรตรง B6 2ตัวล่างตรงสูตร A 3หลัก10 8หลักหน่วย6 3 8นะข้างล่าง จับคู่ได้38นี่ไง ถูกไม่ถูก ล่างตรงสูตร B 10ล่าง3หน่วยล่าง8จับคู่ได้อยู่38ถูกนะครับ ร่างตรงสูตร C 10ล่างเข้า3หน่วยล่างเข้า8ได้ออก38นะ38อยู่ตรงนี้เนาะ เข้านะครับ <coughs> เมื่อรวมสูตร A B C 3กับ8จะชนอยู่ที่10สูตรนะอันนี้ก็10สูตรหลัก10 10สูตรหลักหน่วยเราวัดดวงตรงนี้เลยนะ วัดดวง เข้า38นะครับถึงไม่เข้าเต็มแต่ให้เป็นสีแดงแล้วกันว่ามัน จะเด่น10สูตร สรุปเราก็ได้ตามนี้นะครับสูตรโต๊ดเข้าอยู่1สูตร โต๊ดเข้าอยู่38ตัวนี้ ดันออกมาล่าง ให้บนแถมบนมาด้วยนะล่าง สุดตรงเข้าหมดเลย เอาวัดดวงได้ตัวเลยวันนี้นะ ยินดีกับสมาชิกที่ได้โชคกันนะครับ ต่อไปเรามาดูบนกันต่อเลยนะครับ สุดบน แล้ว สุดบนแต้มเขาหลุดเนาะ เด่นเลือกมาผิดสูตรได้1 2ออก2 2 1เนาะ ตัวชนเข้านะแต่ว่าเลือกมา1สูตรไม่เข้าเลยตัวที่เดิน แต้ม10หน่วยบนมาตัวรองเนาะ2 2 1ได้ออก2 1ได้3 3มาตัวรอง เราไม่ได้ใช้ตัวรองถ้าใช้ตัวรองก็จะดึงออกมาได้อยู่2 1แต้ม3นั่นมาตัวรอง มากันใหม่ โดยรวมจึงผิดเนาะคัดออกมาผิด เรามาดูคัดทีละสูตรก่อน200บน100บนนี่ เราเลือกถูกนะครับ100บนเข้ามา2ออก2เลยออก2 2 2 1 100บนมา2เนาะ แต้ม ไม่เข้ามันก็เลย จับไม่เข้าเนาะ แต่หลักร้อยเข้า2นะครับถูกร้อย แล้วก็มา แต้ม3ตัวบน2 2 1แต้ม5 5มีอยู่5สูตรผิด1สูตร เราไม่ได้ใช้ตัวรองให้ตัวเด่นถ้าใช้ตัวรองด้วยก็จะ เข้า5เนาะ แต้ม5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 ผิดสูตรนี้นะ ทั้งนั้นก็เข้า มากันใหม่วันนี้ มันสรุปออกมาไม่ได้ ต่อไปสูตรโต๊ด3ตัวบนสูตร A นอก2 2 1วันนี้เข้าอยู่นะ2 1นะตัวสองบนสูตรเข้าด้วย6 2 2 1แต่ว่าเราไม่ได้จับเบิ้ลถ้าจับเบิ้ลก็จะมีอยู่1 1 1 1 2 2เลย2 2 1จะมี ก็ลองมาเบิ้ลหาเราไม่ได้จับมันก็ได้แค่ใกล้เคียงเนาะ ตัวแต่2ตัวมันจะเข้าอยู่นะ แต่เด่น1 2 2 1นี่สุดโต๊ะเข้าอยู่2 2 1เข้าอยู่เด่นแต่ตอนนี้เด่นเรา เอามาสุดเดียวด้านมาตัวชน2 3 4 5 6มันมา2นะ ถ้าเอาแต้ม ทั้งเด่นทั้งรองมา กับชนนี่จะจึงจะดึงออกตรงนี้ออกมาได้ พอดีเราวัดดวงไป ไม่เข้าตาม ที่คิดนะ ตัว3ตัวบนสูตร B องค์เข้าอยู่นี่2 2 1เนาะ2 2 1 2 1เข้าอยู่แต่ไม่ได้จับเบิ้ลหาม ไม่ได้จับเบิ้ลหามนะ อันนี้ มันเขาจะมีติดอยู่1 2 2 1 2 1มันก็จะเข้าอยู่นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มา2ใน3สูตรที่เราตั้งใจไว้มันมา1สูตรเอง มันก็เลยไม่ได้วงนั่นเองก็เลยดึงออกมาไม่ได้เอง ต่อไปสูตรที่ A ตัว2ตัวบนสูตร A ดีเข้าสูตรนี้นะ สูตรนี้หลุดผิดเข้า1สูตรผิด1สูตรมันก็เลยดึงออกมาไม่ได้นะ ให้1 2 1 2มาตรงนี้ ดึงออกไม่ได้นะสูตรนี้จึงหลุดจึงผิดนั่นเอง ผิด1สูตรหรือ1สูตรมันต้องถูกต้องทุกสูตรมันถึงจะถูกนะ ออก2 2 1ข้างบน สูตรที่เข้าก็คือ สูตรนี้เข้าอยู่เนาะเดินอยู่ นี้หลุด เข้าสูตรนี้ มันเคยดึงมาไม่ได้เนาะ เราก็จะเอาสูตรที่เดินมาเป็น สูตรเสี่ยงโชคในงวดต่อไปนะครับ จุดตรง A 2 2 1ตรง A 2หลัก10 1หลักหน่วยตรงนี้เข้าอยู่นะครับจุดตรงเข้าอยู่ อ้าว ครับ อันนี้เสือกวงไว้2จุด <laughs> จริงมันจุดเดียวนะ อ้าว2 2 1มันมาแค่สูตรนี้สูตรเดียวได้2 1นี่ไม่ จุดนี้ปิดจุดนี้ปิด เราสึกสูตรนี้แต่ไปวงงงเหมือนกัน2 1ตรง สูตรตรงสูตร B ออก221เนาะ หลัก10หลุด1สูตร1 2 3 4 5 6 7ไม่เป็นไรเรา เพิ่มตำแหน่งนี้ให้มันจะให้มันเป็น สูตรเต็ม มาตรฐาน8ตัวมันตัวนี้7ตัวมันเดินดีไม่เคยหลุดมันมาหลุดเราก็เพิ่มเป็น8ตัวนี้เข้า1สูตรใช้งาน <coughs> อันนี้หลุด10บนหลุด1สูตร ที่เราดึงมาโดยมันก็หลุด1สูตรมันถึงจับออกไม่ได้นะ มา2สูตรนั่นเอง สูตรตรง4 2 4 6เลี้ยว2 2 1 2ตรงนี้8เราจะปรับตรงนี้ให้มันตำแหน่งให้มัน8ตัวเนาะ1 2 3 4 5 6 7ตัวนี้มันยืนระยะ7ตัว มันยังไม่เคยหลุด7ตัวนะเราไม่ได้ปรับ เราจะปรับวันนี้ให้เป็น8ตัวมาตรฐาน แต่หลักหน่วยเข้าอยู่1เนาะถึง10ไม่เข้าเนาะ จึงจับคู่ไม่เข้านั่นเอง เมื่อรวมสูตรถ้ารวมสูตรเนาะถ้ารวมสูตร ชุดเต็มมันจะเข้าอยู่นะ มันเราวัดดวงไว้ที่ชน ทุกสูตรที่ดึงมาที่สอนมาที่จริงมันถ้าจับทุกสูตรมันจะเข้าอยู่ สูตรรวมเนาะ2 1ทั้งเด่นทั้งรองจะเข้าอยู่2 1นั่นเองนี่ออก2 2 1มันออก2 2 1มันก็เลยจับไม่เข้านั่นเอง เมื่อสรุป มันไม่มา3ใน2มันมา1สูตร มันจึงไม่มีในนี้นะมันจะตรงหลักร้อย สูตรหลักเรา ได้เข้าแค่สูตรเดียวสูตรหลักมี1 2 3จะใช้ ตรงนี้เข้าอยู่เนาะ2 110หน่วย เตรียมไม่เข้า มันจึงไม่มาในนี้นะ มันจึงดึง2 1ออกมาไม่ได้เนาะ บนนั้นมาล่างแทน สรุปบนมันจึง ไม่เข้านั่นเอง2 2 1บนมาล่างแทน บนจึงไม่เข้า ยังดีที่ เข้าล่างชุดนี้เนาะ ยินดีกับสมาชิกที่ได้โชคนะครับ เอาสูตรที่เดินต่อ มาค้นหาเลขเด่นในงวดต่อไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่วันหน้าโชคดีครับ